Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมไทยเมนูทำง่ายวัตถุดิบน้อย เมนูนี้เคยทานที่โรงเรียนตอนเด็กๆนะคะ ก็เลยนึกอยากทำนะ ไฮลงสูตรเอาไว้ให้ที่คำอธิบายแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบสำคัญของเราอันแรกก็คือข้าวโพดนะคะ วันนี้จะใช้เป็นข้าวโพดดิบนะ ปอกเปลือกให้หมด แล้วก็เอาซังออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะตอนที่ไปตลาดเนี่ยข้าวโพดเขาก็ขายเป็นแพ็คนะคะ ในหนึ่งถุงเนี่ยก็จะมีอยู่สามฝัก ฝักที่ได้มาก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่เล็กมาก ดังนั้นไฮก็จะใช้ทั้งหมดสามฝักเลยค่ะ ใครชอบทานมากทานน้อยนะคะ เราก็สามารถปรับปริมาณของข้าวโพดได้ตามต้องการเลยจากนั้นมาเตรียมต้มสาคู สาคูที่ใช้วันนี้เป็นสาคูใบเตยเม็ดเล็กนะคะ สาคูเม็ดสีขาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ก่อนเราจะนำไปต้มเราจะนำสาคูไปล้างผ่านน้ำก่อนหนึ่งน้ำค่ะเราจะต้มสาคูโดยใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้ใส่ไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ก่อนนะ เพื่อที่จะรอให้น้ำเดือดแล้วก็ต้มสาคูไปก่อนจะได้เดือดเร็วๆค่ะ ถ้าใครมีใบเตยใส่ใบเตยลงไปด้วยนะ น้ำเดือดแล้วใส่เม็ดสาคูลงไป ตัวเม็ดสาคูเนี่ยเขาจะบานขึ้นมาอีกเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราต้มไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าน้ำมันก็จะลดน้อยลง เราก็ค่อยๆเติมน้ำตอนนั้นค่ะ ตอนที่เราต้มเนี่ยเราจะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสาคูเขาติดก้นหม้อเนี่ยมันจะทำให้สาคูไหม้ได้ค่ะเราต้มแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาใบเตยออกได้แล้วค่ะ วันนี้ไฮใช้หม้อใบใหญ่เกินไปนะคะ ตัวสาคูเนี่ยเขาติดก้นหม้อแล้วก็คนไม่ทันแล้วนะ เดี๋ยวสาคูเขาจะไหม้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหม้อใบเล็กก่อนค่ะสาคูที่เริ่มสุกแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดใสๆขึ้นมานะคะ ที่เห็นยังเป็นเม็ดขาวๆขุ่นๆก็แปลว่าเขายังไม่สุกนะ แต่แบบนี้นะคะ สาคูเนี่ยเขาเริ่มบานแล้วก็เป็นตากบตรงกลาง ก็แปลว่าสาคูของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ถ้าใครที่ดูไม่เป็นนะคะ ลองตักสาคูมานิดนึงแล้วลองทานดูก็ได้นะ ถ้าเขายังเป็นเม็ดไตๆแข็งๆก็คือยังไม่สุกเราก็ต้มต่อ ถ้าต้มไปแล้วเนี่ยน้ำแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะเมื่อสาคูของเราสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ยังไม่ต้องสุกหมดก็ได้นะ เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ เม็ดข้าวโพดที่เราใส่ลงไปเป็นเม็ดข้าวโพดดิบนะคะ เราจะต้องต้มข้าวโพดเนี่ยให้สุก ดังนั้นแล้วสาคูที่เกือบๆสุกเมื่อกี้นะคะ พอใส่ข้าวโพดลงไปต้มด้วยกันแล้วทั้งสองอย่างก็จะสุกพอดีกันค่ะคนข้าวโพดกับสาคูให้เข้ากันดีจนกระทั่งข้าวโพดสุก ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าน้ำมันแห้งเกินไป เราสามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้นะคะ เนื่องจากว่าเม็ดสาคูเนี่ยเขาจะดูดน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะการต้มสาคูเราจะไม่ต้มจนกระทั่งเม็ดสาคูเนี่ยบานใสจนหมดนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเม็ดสาคูเขาจะเละ เราก็จะต้มให้เหลือตากบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือสาคูของเราเนี่ยสุกทานได้แล้วค่ะ เมื่อข้าวโพดและสาคูสุกดีเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีแล้วก็ชิมค่ะ ปริมาณน้ำตาลเนี่ยสามารถเพิ่มลดได้ตามต้องการ ไฮทำทานเองที่บ้านจะหวานน้อยนะคะ ดังนั้นใส่น้ำตาลแค่นี้ก็คือพอแล้วค่ะ พอเราได้ปริมาณความหวานที่ต้องการแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย ต่อมาทำหัวกะทิไว้สำหรับราดขนมนะคะ ใช้กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไปในหม้อใบเล็ก แล้วก็ตามด้วยใบเตยประมาณ สองสาม ใบค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยให้พอมีรสเค็ม ใครที่ทำขนมหวานมากก็ใส่ปริมาณเกลือมากหน่อย ใครที่ทำขนมหวานน้อยน้ำราดก็ไม่ต้องเค็มมากนะคะ เขาจะได้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำกะทิของเราเริ่มเดือด จากนั้นก็ปิดไฟได้เลย ตัวขนมทั้งสองส่วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะตักใส่ถ้วยแล้วก็ทานได้เลย ขนมที่ทำเสร็จแล้วทานไม่หมดสามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะคะ แต่ก็แนะนำว่าให้ทานให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะใครที่เอาสูตรนี้ไปทำแล้วติดปัญหาอยากจะสอบถามหรือส่งการบ้านนะคะ Hi Bakery มีทั้งกลุ่ม ไลน์ และกลุ่มทาง Facebook นะ วางลิงก์เอาไว้แล้ว สามารถกดเข้าร่วมตามลิงก์ได้เลยค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ทำนะ ถ้าชอบทำขนมง่ายๆที่บ้านทานเองแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Hi Bakery และมาเอาสูตรฟรีไปทำขนมกันค่ะ